สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้วุ้นมาทีมงานโทรหนึ่งนะคะ กลับมาจากสุพรรณเลยทางผ่านเลยมาแวะนะคะ แวะเอากับข้าวมาฝากทีมงานนะคะ แต่มาเขากินข้าวหมดเสร็จหมดแล้วเหลือแต่ตี๋เล็กนี่ มานั่งทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวแอบดูกัน เดี๋ยววุ้นดึงกระจกขึ้นก่อนเด้อ ร้อนมาก เดี๋ยวเขาจะมองเห็นเราเอากินบักแตงแล้วพี่น้อง ตี๋เล็กกินแตงกับอะไรนะ อย่าบอกนะว่ากินแตงกับกับรสดีเป็นของชอบของตี๋เล็ก น่าจะใช่แหละ เอาก็เด็ดไปลักกินบักแตงเขาบะนี่เอาแซ่บเสยนี่ก็เป็นหน้างานทีมงานโทรหนึ่งนะคะ ครัวนะคะ ครัวแบบบ้านๆเนาะ อยู่กันแบบง่ายๆ เอากินแล้วบัดนี้พี่น้อง แซ่บเสยงึดหลาย เอาอ้ำ เอฟ ซี เคยกินไหมคะ แตงกวากับรสดี วุ้นไม่เคยกินเพิ่งเคยเห็นตี๋เล็กนี่แหละ แซ่บเสยรสดี <laughs> รสดีกับบักแตง เอาอ้าม <laughs> แตงแตงขโมยด้วยนะนี่ แตงขโมยของทีมงานนะนี่ อ้ำ <laughs> แซ่บหลายพี่น้องบักแตงลักเขากินอีกต่างหาก ตอนนี้ทีมงานเอาดินไปเทอยู่นะคะ ก็เลยจะเงียบหน่อย อยู่ในป่า มีแต่รถแบคโฮกับตี๋เล็กนี่แหละ ส่วนพี่ตินกำลังจะไปเอาน้ำค่ะ เพราะแต่ก่อนหน้านี้คุยกับพี่ตินกับทีมงานอยู่ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิป พอดีแกไปกดน้ำเอาไว้ให้ทีมงานทำกับข้าวนะคะ โอ้แสบหลายหน่วยที่สองแล้วพี่น้อง เอารูปแล้ววันนี้เซ็ตแล้ววันนี้เอาเซ็ตเซ็ต <laughs> อิ้วเอาอ้ามงึดหลายรสดี <laughs> โอ้ตายตายตายนู่นพี่ตินไปนู่นแล้วเห็นแต่รถเมื่อกี้ เส้นทางเส้นนี้วุ้นก็ไม่เคยมานะ ไม่รู้ว่ามันเลี้ยวไปทางไหน โอ้นู่นเห็นรถพี่ตินนู่นไปนู่นละ ไปกับจานเหลา ไปกดน้ำ โอ้ยเงืดหลาย เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดกระจกไปถามกัน แซ่บบ่
ฮะ
<laughs> เฮ็ดอีหยังนั่น
กินบักแตง
<laughs> กินบักแตงกับอีหยัง
ฮะ
กินบักแตงกับอีหยัง
รสดี
โอ้ยว่าแล้ววุ้นเดาเบาถูกแล้วค่ะกินบักแตงกวากับรสดีว่าซ่านมักบ่โอ้เสียงหยำไหมพี่น้องโอ้เสียงหยำไหมโอ้ยคนเบิ่งนี่คือน้ำลายนะเดี๋ยว เอฟ ซี จะไปลองกินตามนะนี่ใครเคยกินบ้างคะใครไม่เคยกินก็ไปลองดู
เอาลักถ้วยถ้วยหนึ่งไปน้ำ
บ
เดี๋ยวยังเอามาขึ้น
่ รักไปหยัง
ใช่รสดี
เอาให้วุ้นขโมยถ้วยเขาไปด้วยนี่แม่อุ้ยโอ้กูมานายคนแท้นอเมื่อกี้วุ้นเห็นเขา
รสดีเหลือเอาไปกินบักม่วง เดี๋ยวมารอบหน้าจัง
เอาถ้วยดิ
มารอบหน้าจังเอาถ้วยมาขึ้นเนาะ
มัดปากปิ้งไก่เนี่ยบ่เอาไปไว้ให้โทษหนึ่ง
ไปไหวปะ
ฮ้อนเอาไปวางไว้ดีๆหมามันสิกินเก็บกับข้าวค่ะเดี๋ยวเอาไปวางไว้ไม่มีใครเห็นเดี๋ยวเขาก็บ่เห็นดอกหาหมองหอยไว้ไปแต่เห็นนั่นน่ะทั้งหัวทั้งหยังมีหมองหอยอยู่ตัวหมาแหละสิขาบแลน
สิขาบเรียนไปใช้เดี๋ยวนี้มึง
เก่งหลายเนาะ
ว้า
คลิปนี้สาระไม่มีอีกแล้วค่ะสาระไม่มีพาบ้าบอกินอย่างเดียวสรุปคลิปนี้บักแตงกวากับรสดีนะคะนี่รสดีกินแล้วขโมยถ้วยเขามาด้วย <laughs> โอเคค่ะไว้มาต่อคลิปหน้ากับคลิปสั้นๆแต่ได้ใจความนะคะ
เอฟ ซี ที่จ้อง เอฟซี ที่จ้องจับผิดอยู่ก็เอาละไอ้ไอ้ไอ้นิสัยไม่ดีเอ้ยแม่งกินของเขาแล้วขโมยถ้วยเขามาอีก
กินแล้วขโมยถ้วยก็ <laughs> เรารู้กันนะคะ
เข้าทางเข้าทางเข้าทาง
<laughs>
เอฟ ซี เลย
แต่เรารู้กันเขาไม่รู้ช่างหัวเขาเนาะ <laughs> เอาตีไปได้ในรถดิในแมคโครดิเอา
ว่า
แมคโครหายเสียงอย่างตึกตึกเดาเด้
ขั้วหายไปไหนวะ
พูนนะบักไก่เขาจะขุดอีหยังอู้ห่อนแถวะ
ขุดดินนี่ล่ะ
มันเขาได้ตัวเอาพูดต่อจะปิดคลิปแล้วมีอะไรฝากถึง เอฟ ซี ไหม
ฝากอย่างเดียวครับอย่ากดข้ามโฆษณาครับ
มีต่อใหม่บอส้นเนี่ย
เฮ้ยว่ามันมีบักม่วงอยู่ว่ะทางคน เฮ้ยมีต้นม่วงอยู่ว่ะ
ให้แมคโครของขึ้นมือแมคโครอ่ะ ให้ให้จานชู
อย่าเฝ้าไปใจอย่าเฝ้าปิดเฝ้าไปรักบักม่วง
<laughs> ปิดคลิปไม่ได้ค่ะตีแล้วบอกจะพาไปขโมยมะม่วง <laughs> เดี๋ยวไปต่องั้นเราไปต่อ
รู้จานชูเขา เขาไอ้ทำทางใหม่เนี่ย ไปหกล้อยังไม่ไปเราไปก่อนเลย
ไปไหน
เฮ้ยเดาเร็วเอาเดาเร็วเดาเร็ว
เย้
ไปรักบกม่วงยังวะ
ระวังไม่ขูดรถนะเด้อ มันมีหยกม่วงอยู่ติ
คิดว่ามี คิดว่าดิ
นนจานชูอยู่นน ตี๋เล็กจะพาไปขโมยมะม่วง โอ้ยเขาสงสารรถแหม่ ตีบุใหม่บุหยังมันหูรถไปเบิดเหรอโอ้ย เขาสงสารรถเด้อตี ใส่บักม่วง
นี่บ่
อืม
นี่เด้ต้นม่วงมันอยู่ในเฮียนเขา
เขาสิจับเอาแล้ว ไม่มีค่ะสรุปต้นมะม่วงมันอยู่ในบ้านเขาไม่มี เข้ามาเกะกะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวรถหกล้อมา โอ้ยตีมันหูรถ อืมแล้วงาไผ่กับหูรถเดี๋ยวนี้ โอ้ย
มันติหูไปใส่เดี๋ยวนี้
มีแต่ต้นยางว่ามีดอกม่วง
มาแล้วนี่
สรุปคลิปนี้ไม่ได้ขโมยนะคะ เอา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 ตำกันดิ เชื่อบอย อุ้ยขูดรถพอดีเลยงาเนี่ยงาเนี่ยเนาะ
นี่อย่างคุณ งานใหม่งานอะไรก็สนะ